สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงอะไรจะมาจะไปนะครับ มาช้าหน่อยครับ มาถึง6โมงเย็นเลยคือจริงๆเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับหลังจากการขับรถที่ยาวนานหลังปีใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ปีใหม่เป็นไงกันบ้างครับเที่ยวสนุกสบายดูพลุกันสนุกสนานไหมส่วนผมเองก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับก่อนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ทิ้งคลิปของ อะไรนะ First Soldier ไว้ 2 คลิปนะครับ เป็น Tutorial นอกเกมแล้วก็ในแมตช์นะครับ แต่ว่า จริงใจหนึ่งก็อยากจะทำคลิป เกมนั้นต่อเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่ก็อยากให้มาดูกันสักนิดหนึ่งกันละกัน <laughs> นี่อยากให้มาเล่นด้วยกันเลยฮะ มีคน add มาเหมือนกันนะ ผม รับหมดแล้วทุกคนนะผมตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าใคร add ผมมาบ้าง add มาจากในแมตช์หรือ add จากอะไรไม่รู้ผมกดรับหมดเลย แต่ว่า ถ้า on มาแล้วเห็นผมแบบ ไม่ได้เล่นอยู่หรือเล่นอยู่อะไรก็ตามเนี่ยก็ทักทายมาได้นะสำหรับเกมนั้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้มาช้านิดหนึ่ง โอเค มาแล้วตัวแรก เดี๋ยวเริ่มจากนี้นะฮะ January Login นะครับสำหรับเดือนนี้จะเป็น ตั๋ว Select Chart นะครับ unit คูณ 5 ทุก วันเลย โอเค แล้วก็มีแจก10,000เพชรด้วยใช่ไหมวันละ 2,000 2,000 2,000 เนาะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็ชาร์ตแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เลือกได้นะครับ ถือว่าดีเลย อันถัดไปGuild Battle Arena Map นะครับโอเค อันถัดไปนะครับ ทางเข้าเหมืองนะครับ แบบนี้จะเป็นธาตุ Attack ธาตุลม up นะครับก็คงจะเห็นตัวธาตุลมกันเยอะขึ้นมั้งหรือเปล่า สุดท้ายก็แสงหมด ตอนนี้ก็ meta ก็แบบเอเลนาเจเดน <laughs> ก็เจอกันแทบทุกทีมเลยนะ ก็ตัวผมเองที่ไม่มีเจเดนนะครับ ก็มีแต่เอเลนาก็จะเจ็บๆหน่อยArena map เพิ่มเป็นMagic Attack Raise Up นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเรียวนี้ Castle Win City นะครับ อันถัดไปโอ้เสียงดังเลย Free match นะครับ ไม่มีอะไร Free match ก็คือ Magic Attack Up เหมือนกันนะครับ เป็นแบบเดียวกับข้างบนนะครับ ต่อไป Crystal Festival มาดูครับ แคมเปญนะครับ login ก็แจกฉากของ Lady จุ๋ม ทั้งหมด 40 แล้วก็อันนี้ ตั๋ว <laughs> ตั๋วนี่ก็เป็นรูปคริสตัลด้วยนะแจก กี่ใบเนี่ย 2 ใบ วันละใบอย่างงี้เหรอ โอเค โอเค ประมาณนั้นแหละ มันก็เหมือนเดิมเลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีดาบนะครับ อันนี้เป็นดาบอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูซิ Warrior of the นี่ Warrior of the Crystal นะครับ EX Quest C1 นะครับ Stand Within นะครับ Sable Storm ไหนมาดูซิ เป็นดาบอะไรกัน จะได้เป็นเตรียมฟาร์มกันนะครับ เดี๋ยวดูในนี้Equipment นะครับ ดาบ Great Sword นะครับ อันนี้ โอ้โห Great Sword บวก Wind Attack 30 นะครับ บวก Slash 15 นะครับ ยังไงก็ต้องทำแล้วล่ะนะ ไม่ว่าจะเอาไปถือให้ใครถือนะ ก็จะคนถืออีกคนนึงก็มีโอโดอาป่ะ <laughs> ก็โอเคอ่ะ แต่ดาบนี้แบบใช้ได้เลยนะ Assault ก็ 168 นะครับ Accuracy 3 นะครับ Crit Rate 2 นะครับ สำหรับใครที่ชอบความแม่นจะเอาแม่นก็ได้ แต่ว่า damage ก็จะลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ Vital ไม่มีอะไร เราไม่ต้องสนใจ Vital สำหรับใครชอบความแม่นยำก็จะเอา Aim ก็ได้ ไท Aim ก็ได้นะครับ แต่ว่า damage ก็หายไป 45 เลยเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะ 45 ผมว่าเยอะมากนะ <laughs> กับความ accuracy ที่ได้เพิ่มมา 9 เอ้ย 11 เนี่ย บวกผิด 11 แล้วแต่ว่าคิดว่าคุ้มไม่คุ้มนะ แต่ดาบนี้ต้องมีนะครับ เป็นดาบที่ต้องมี เพราะว่า ดาบธาตุยังไงก็ต้องมีนะครับ อนาคตจะมีตัวใช้หรือไม่มีตัวใช้ยังไงก็ควรจะเล่นนะครับ เขาบอกว่าจะได้ Blossom of Paradise ด้วยนะครับ ถ้าเล่นจบนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี Friend Gift Guild Gift คูณ 3 อะไรก็อย่าลืมไปแจกๆกันไป แล้วก็ Unlimited Guild Chamber นะครับ วันที่ 1 เดือน เอ้ย วันที่ 5 เดือน 1 นะครับ ถึงวันที่ 11 เดือน 1 นะครับ นี่นะครับSecret ก็ Sword Great Sword Axe นะครับ แล้วก็ unit เดี๋ยวเรามารีวิวกันวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็น limited นะครับ เหมือนเดิมนะครับ Warrior of the Crystal ธาตุลมนะครับ Night Blade แล้วก็ Dragoon นะ นี่ Limit Burst นะครับ เพิ่ม Slash Attack 3 turn แล้วก็ Deal Damage L นี่ ไปข้างหน้า นี่ ตีรถอาจินะ เป็นตัวแท้งด้วย เป็นแท้งเนาะ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมี บิงโก ได้บิงโก แน่นอน EX มีตัวเดียว คอร์100นะครับ แล้วก็ได้ Double JP ด้วย แล้วก็ Unit Shard drop ใน Raven of Gale นะครับ Ravine of Gale โอเค ประมาณนี้นะฮะ อะไรจะไป เรามาดูอะไรจะไปกันบ้าง อาทิตย์นี้น่าจะมีของไปเยอะนะครับ หนึ่งก็คืออันนี้ ที่คูณ2จะไปนะครับอันนี้ยังอยู่ Burn with Light ยังอยู่นะครับ อันนี้นะครับนี่ Change of Real นะครับ เหลืออีก1วันนะครับ Mock Shop นี่ นี่แหละ อะไรไปบ้าง อันนี้ ยังอยู่อันนี้ไป อันนี้ยังไม่ต้องแลกก็ได้นะครับ ของ Final 15 นะครับ จะมีให้แลกต่ออีก1อาทิตย์ แต่ว่าตัวตู้อ่ะจะไป ภายในอาทิตย์นี้แล้วมั้งแล้วก็Global Festival นะครับ ก็น่าจะยังอยู่อีก1อาทิตย์นะครับ 5 step อันนี้จะหมดแล้วนะ อย่าลืมจั่วนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็จะหมด อันนี้ยังเหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง Global Fest นะครับ ส่วน นี่ อันนี้ปีใหม่นะครับ ก็หมดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอาพวกน็อกตีนี่ไปนานแล้ว <laughs> หรือเปล่า ไปแล้ว15ไปแล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วใช่ใช่ใช่อาทิตย์นี้เหลือนี่ ประมาณนี้ฮะ ส่วนผมก็มีเพชรเหลือพอที่จะ กดเลดี้จุ๋มได้นิดหน่อย อันนี้เป็นเพชรฟรีหมดเลยมั้ง <coughs> อันนี้ มีเพชรแจกทุกวันก็เราก็รับ ไป พวกก็จะได้รวมของพวกนี้ด้วยก็จะเป็นน่าจะเป็น 18,000 ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระบบการการันตีจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวลองดู ลองนั่นดู ลองดูกันว่าผมจะจั่วคุ้มไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน unit เองทำไมผมถึงอยากได้ธาตุเลดี้จุ๋มธาตุลมนะครับ 1เป็นแท้งที่ดี 2 คือ เนี่ยครับ ก็คือจริงๆตอนนี้คอลมผมเล่นกันอยู่3ตัวแค่นี้แหละ ลิตเติ้ลลีล่าผมก็ยังไม่ได้ทำขึ้นมา อันนี้ถ้ามีเลดี้จุ๋มมาก็ผมก็อาจจะเล่นหลบ2ตัวแท้ง1ตัวได้ฮะ มันก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ ประมาณนี้ผมก็เลยแอบอยากได้นิดนึง ประมาณนั้นฮะ โอเคครับ สำหรับอะไรจะมาจะไปก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ รีวิว เลดี้จุ๋ม แล้วก็ ส่วนอะไรนะ First Soldier ก็คงยัง มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองมาดูกัน โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย